รถมือเดียวประวัติดีไม่เคยชนล้อนะครับลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อ Forged Custom แล้วก็ xDrive ยี่สิบ ดี นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ xDrive ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับป้ายแดงนะรุ่นนี้นะครับขายอยู่สี่ล้านนะครับ ผมขายเพียงราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไฮโซ สมัยใหม่ยุคนี้นะครับคนจะหันมาเล่นเป็นพวกรถ SUV กันนะครับแล้วก็เป็นรถยุโรปนะครับผมผมก็เลยมีคันนี้มานำเสนอนะครับเป็น BMW X4 นะครับเป็นตัว xDrive ยี่สิบ ดี M Sport X นะครับชุดแต่ง M Sport X นะครับตัวนี้นำเข้าจากมาเลเซียนะครับประกอบมาเลเซีย โอเคเดี๋ยวผมพามาดูรอบคันนะตัวนี้จะเป็นสีขาว เอาพายไว้นะครับผมรถมือเดียวประวัติดีไม่เคยชนนะครับผม เดี๋ยวพามาดูรอบคันนะตัวนี้นะครับ จะได้ออปชั่นในส่วนของกล้องรอบคันมานะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้อ่า กระจังหน้านะครับเป็นแบบใหม่แล้วนะครับนี่ครับ อ่า ชุดแต่ง M Sport นะครับสวยงามเลยนะครับไฟเป็น เป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับของ BMW นะครับผม นี่เซ็นเซอร์หน้านะครับมีนะครับรอบคันเลย โอเค เดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างล้อนะครับลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อ Forged Custom ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับอ่านี่ครับล้อใหม่นะอันนี้ นี่ครับด้านข้างทรงคูเป้นะครับ BMW X4 จะเป็นคูเป้ที่เป็นเลขคู่นะครับอ่า กระจกข้างนะครับนี่มีกล้องนะครับ แล้วก็ตัดด้วย สีดำนะครับ อ่า ตรงขอบประตูนะครับก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวของตัวรถนะครับ ด้านข้างนะครับชายประตูจะเป็นชุดแต่ง M Sport X นะครับตัวนี้อ่า ดูมีมิติมากขึ้นนะครับเป็นเหลี่ยมๆนะจะไม่ใช่แบบทรงเรียบไปนะครับ ล้อขนาดขอบ ยี่สิบ เท่ากันเลยนะครับกับล้อด้านหน้า ไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้ายของ X4 ตัวนี้เป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับลายเส้นไฟ แอล อี ดี เส้นยาวเลยนะครับ X4 นะครับผม แล้วก็ xDrive ยี่สิบ ดี นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ xDrive ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ปลายท่อคู่เซ็นเซอร์หลังมีนะครับเสาอากาศนะครับเป็นแบบครีบฉลามเลยนะครับตรงสปอยเลอร์ตรงข้างหลังตรงนี้นะครับก็สวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นเปิดฝาท้ายนะครับหรือว่าถ้าไม่อยากใช้มือเปิดก็สามารถเตะเปิดได้เลยนะครับผม นี่เลยนะ ข้างหลังนะครับมีที่บังของให้นะครับอ่าใหม่กริบนะครับสวยงาม ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้มีแรปด้วยนะครับแรปกันรอยเวลายกของขึ้นลงหรือว่าเราเอาของมาเก็บนะครับเผื่อกางเกงโดนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องผู้โดยสาร ฝั่งคนขับนะครับ ข้างหน้ากระจกข้างมี blind spot นะให้ดูนะครับ ประตู keyless นะครับสี่บานเลยนะครับ รถโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะคันนี้นะครับ นี่เข้ามาภายในนะครับ ในส่วนของ ภายในเขาจะเป็นเบาะแดงนะครับอ่าสลับกับสีดำนะครับ ตรงขอบประตูนะครับ ตกแต่ง เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ นี่เลย ประตูไฟฟ้าสี่บานนะครับ เบาะ Memory Seat มี แล้วก็ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ ที่ประกอบมาเลเซียนะครับ จะได้ในส่วนของอ่าที่ด้านหลังมาให้เป็นเบาะคู่หน้านะครับ พวงมาลัย M นะครับ มี Paddle Shift นะครับผม ไฟเปิดปิดออโต้นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโล แต่ผมต้องบอกว่าคันนี้นะครับ รถเพิ่งหมด warranty ไป เมื่อเดือน สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็ลูกค้าได้ service ชุดใหญ่มาแล้วนะครับผมในส่วนของ service หลักๆนะครับอ่า service มาแล้วนะ ซื้อไปนี่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของคนขับนะครับ ตรงกระจกจะมี Head Up Display ในส่วนของตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ Gesture Control มีให้นะครับอ่าสั่งการด้วยด้วยการใช้มือนะครับ กล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้ระบบถอยจอดมีให้ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ มีครบเลยนะครับอ่าแล้วก็ประวัติการเข้าศูนย์นะเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับคันนี้ประวัติครบเลยนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ รถประวัติดีมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ดูนะ insert ให้ดูนะครับผม ไฟ Ambient Light มีนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ ปุ่มช่วยเหลือ เอส โอ เอส มีให้นะครับ iDrive สวยงามนะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีโหมดการขับขี่นะครับ มีนะครับแอร์แบ็กรอบคันนะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องผู้โดยสารตอนที่สองนะครับ นี่หัวน็อตไม่ขยับนะ ต้องบอกว่ารถโครงสร้างเดิมนะครับ ประตูหน้า นี่ เป็นทรงคูเป้นะ บอกเลยว่าสวยงาม ข้างหลังนี่ครับ เหลือที่ ตรงศีรษะนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับ ไฟอ่านหนังสือด้านข้างมีให้นะครับ อ่า แอร์หลังนะครับ ปรับอุณหภูมิ อิสระจากด้านหน้านะครับอ่า ปรับอุณหภูมิได้ช่องชาร์จไฟนะครับ เป็นแบบ Type C นะครับ ใส่เอกสารข้างหลังเบาะมีให้นะครับ นี่รถโครงสร้างเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ ประตูคู่หลังนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถเครื่อง สองจุดศูนย์ สี่ สูบ twin turbo นะครับอ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ขับแรงขับสนุกดึงนะครับ ป้ายแดงนะ รุ่นนี้นะครับ ขายอยู่ สี่ ล้านนะครับ ผมขายเพียงราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม ที่โยรัชดาสำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ติดถนนนิมิตรใหม่นะครับ ผมบอสนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สาม สอง เก้า ห้า หก หก นะครับ ขอบคุณครับ